ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของสุราชุมชนนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถามอาจารย์เลยนะครับว่าสมมุติว่าผมเนี่ยจะเป็นผู้ประกอบการข้าวเอ้ยไม่ใช่ผู้ประกอบการที่จะทำเหล้าแบบเริ่มต้นเลยไม่รู้จักอะไรเลยเราจะทำยังไงได้บ้างอะไรครับ
ครับ
ประมาณครับ
ขั้นแรก อาจจะต้องถามตัวเองกลับสักนิดนะครับว่าถ้าเราทำสุราดีๆขึ้นมาสักตัวผมเชื่อมั่นเลยว่าทางววทางสวกช่วยผู้ประกอบการในทำผลิตเหล้าสุราได้ดีๆได้แน่แต่ว่าเราต้องมองตลาดก่อนครับว่าว่าเราจะเล็งตลาดไหนตลาดในหมู่บ้าน
อืม อืม อืม
ตลาดคราฟต์สปิริตหรือว่าตลาดเป็นเป็นตลาดสุราสมัยใหม่อะไรตรงนี้ครับ
อ๋อ
เมื่อเราตอบโจทย์ตรงนั้นได้ แล้วเราก็จะมาเลือกวัตถุดิบครับว่าเราจะใช้วัตถุดิบเราควรจะเอาวัตถุดิบในพื้นที่ของเรานะครับ
ครับ อืม ครับ
เพราะเนื่องจากว่ามันจะสร้างอัตลักษณ์ให้กับตัวผลิตภัณฑ์สุราที่เกิดขึ้น
ครับสมมุติเนี่ยผมตอนนี้ผมมีแบรนด์ข้าวเป็นของตัวเองผมขายข้าวผมมีเครือข่ายชาวนาแต่ว่าตอนนี้ราคาข้าวมันตกมากเลยอยากจะเอาข้าวมาทำเป็นสาโทอยากจะมาทำเป็นเหล้าอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับ
ก็สามารถเอามาทำได้แล้วต้องมีเอกสารอะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ ครับไอ้นั่นคือประเด็นเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเลย
อืม
ข้าวเมื่อราคาตกหรือผลผลิตทางการทางราคาตกปุ๊บเนี่ยการที่เราเพิ่มมูลค่าแน่นอน คือสุรากันเพิ่มอย่างน้อยสิบเท่า
ครับ
เอกสารที่จำเป็นก็คือหนึ่งต้องมีการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนก่อนครับ พอเรารวมกลุ่มได้เสร็จแล้วเราก็ไปแจ้งความประสงค์ที่จะผลิตสุราหรือไวน์
อืม ครับ
หรือสาโท
ครับ
กับสัมปทามิตรครับ
ครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยพอเราแจ้งเรื่องแล้วสัมปทามิตรประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันครับเขาจะมาดูสถานที่ผลิต
อืม อื
ว่าสถานที่ผลิตเราเหมาะสมหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางววสามารถเข้าไปสอนเข้าไปสนับสนุนแล้วมีเอกสารอะไรได้แทบจะทุกอย่าง
ม อืม อืม
นะครับ
อ๋อแล้วอย่างเรื่องการโฆษณาการทำตลาดอะไรแบบนี้ทำยังไงได้บ้างครับ
การโฆษณาการโฆษณาตอนนี้ของเรายังจำกัดอยู่หมายถึงในประเทศไทยนะครับ
อืมอืม ครับ
เราสามารถอาจจะ ให้บอกได้นะครับว่าเหล้าเราทำจากข้าวข้าวที่ปลูกของเราเอง
อืม ครับ
แต่เราจะโฆษณาไม่ได้ว่าสุราตัวนี้ดีเยี่ยมสุราตัวนี้ช่วยร่างกายอะไรยังไงอันนั้นทำไม่ได้
อ๋อ คือบอกสรรพคุณไม่ได้
สรรพคุณไม่ได้
อ่าแต่
สรรพคุณไม่ได้แต่บอกว่ามันมาจากข้าวที่เราปลูกในแปลงเกษตรอินทรีย์
อุ้ย ครับ อ่า ได้
ได้แต่การที่เราจะพูดอย่างนั้นได้ก็ต่อเมื่อว่าเราต้องมีใบรับรองเกษตรอินทรีย์ด้วยไม่ใช่เราปลูกอะไรก็ตามแล้วเรามาบอกเกษตรอินทรีย์อย่างนั้นก็ไม่ได้เช่นกัน
อ่า อืม
นะครับ
อ๋อ
พอเราผลิตปุ๊บใช่ไหมครับ
ถูกครับ
ความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเราจะเกิดขึ้นได้แน่นอนเพราะว่าสัมปทามิตเขาจะออกใบรับประกาศตรวจวิเคราะห์และติดสแตมป์สุราตัวใดก็ตามที่ผ่านการติดสแตมป์แล้วเนี่ย
ครับ อืม แล้วแล้วเรื่องภาษีเป็นยังไงบ้างครับ
ภาษีคือถ้าภาษีจะแบ่งเป็นสองประเภท
ครับ
คือสุราแช่และสุรากลั่น
อืม
นะครับภาษีก็สุราแช่ก็จะเสียไปตามลักษณะของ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 ปริมาณบรรจุของดีกรี
ครับ